สิบ เรื่องที่นักวาดควรฝึกจะมีอะไร ไปดู
เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของแสงและก็เงาตรงตัวเลยครับ แสงและก็เงานะครับ เราควรทำความเข้าใจทิศทางของแสงนะครับ เช่น แสงมาฝั่งซ้าย เงาก็จะเป็นฝั่งขวานะครับ เงามันจะอยู่ตรงข้ามของแสงเสมอ อันเนี้ยไม่ยากนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของค่าน้ำหนักขาวเทาดำก็จะมีเรื่องของสเกลเลย เราอาจจะลองฝึกตั้งแต่ดำจัดจนไปถึงขาวจัด แล้วก็ค่อยๆไล่สเกลไปดูนะครับ เรื่องถัดมาเป็นเรื่องของแสงแล้วก็สี แสงแล้วก็สีนี่มีความสำคัญมากนะครับ เช่นว่าถ้าแสงบรรยากาศยามเช้าสีก็เป็นลักษณะลักษณะหนึ่งถูกไหม แต่ถ้าเป็นแสงบรรยากาศตอนเที่ยงก็จะมีลักษณะแบบหนึ่งถูกไหมครับ แสงก็จะมีผลกับสีค่อนข้างเยอะ เป็นเรื่องของ perspective perspective เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมุมมองนะครับเวลาเราฝึกเราอาจจะฝึกตั้งแต่ per หนึ่งจุด per สองจุด แล้วก็ per สามจุดนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการจัดองค์ประกอบนะครับ การจัดองค์ประกอบเนี่ยสำคัญมากนะหลักการก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ เช่นใช้พวกกฎสามส่วน Golden Ratio Fibonacci ที่มันเป็นเกลียวได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการจัดองค์ประกอบนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของรูปทรงแล้วก็รูปร่างนะครับ พวกรูปทรงรูปร่างเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ เช่นว่าถ้าผมวาดแอปเปิลเนี่ยมันก็ควรเป็นแอปเปิลถูกไหม ถ้าผมวาดแก้วน้ำก็ควรเป็นแก้วน้ำนะครับ เวลาเรามองเราอาจจะมองรูปร่างก่อนแล้วค่อยไปรูปทรงนะครับ รูปร่างหมายความว่ามันเป็นลักษณะเป็นรูปร่างภายนอกเนาะสองมิติ แต่ถ้าเป็นรูปทรงก็มีความเป็นสามมิตินั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของรูปร่างแล้วก็รูปทรงนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ anatomy นะครับ anatomy เนี่ยที่เรามักจะพบเห็นกันแล้วก็ใช้กันตลอดเลยมีเรื่องของ anatomy ของคนถูกไหมแล้วก็ anatomy ของสัตว์นั่นเอง ของคนก็มีแยกย่อยออกไปเยอะแยะมากมาย เช่นแบ่งตามเพศ แบ่งตามภูมิประเทศเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ anatomy เนาะ ต่อมาเป็นเส้นน้ำหนักแล้วก็ความคมนะครับ อันนี้มีความสำคัญมาก เช่นว่าตรงไหนที่เราต้องการให้งานมันละเอียด เราก็ให้การกดหรือว่าเน้นบางจุดเพื่อให้งานมีความคมขึ้นมานะครับ ตรงไหนที่เราไม่ต้องการให้มันคมหรือไม่ต้องการให้มันชัดอะไรเลย เราอาจจะปล่อยเบลออาจจะใช้เส้นที่มันเบลอๆได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของวัสดุแล้วก็พื้นผิว วัสดุแล้วก็พื้นผิวเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับในการ render งาน ถ้าเราไม่เข้าใจลักษณะพื้นผิวของหินเนี่ยเวลาเราวาดมามันอาจจะเป็นเหมือนหินพลาสติกถูกไหมอาจจะเป็นหินเหมือนแก้วก็ได้นะครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องด้วยภาพนี้ก็จะมีความยากอยู่ตรงที่เราอาจจะต้องมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับวิธีแก้เราอาจจะเรียนรู้จากภาพยนตร์หรือ reference อื่นๆมาเยอะๆ แล้วก็สเก็ตงานออกมาเยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็เลือกซีนที่ดีที่สุดนะครับ วิธีการเล่าก็คือเล่าให้มันตรงประเด็นที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการทำงานนะครับ กระบวนการทำงานเนี่ยก็จะมีความสำคัญมาก เช่นว่าถ้าเราอาจจะลงสีไปแล้วแสงเงามันเพี้ยนนะครับ โดยที่ครั้งแรกเราไม่ได้โฟกัสที่แสงเงาการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เราอาจจะลำดับเหตุการณ์ให้มันชัดนะครับ ไล่ตั้งแต่การหา reference สเก็ตงาน ลงแสงเป็นขาวดำนะครับ แล้วก็จัดแสง พอจัดแสงปุ๊บ แล้วก็มาลงสี ลงสีเสร็จปุ๊บ แล้วเราค่อยมา render พวกพื้นผิว แล้วก็อื่นๆนะครับ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ก็จบงานได้แล้วนะครับ ก็จะเป็น สิบ อย่างที่ทุกคนควรฝึกนะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการฝึกครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย